วันนี้มารับสตรอเบอรี่กลับบ้าน
<laughs> นี่ค่ะ
ไปได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับป้ารุ่งลุงยูขวัญใจวัยทองนะครับ วันนี้นะครับ เป็นหนึ่งวันดีๆที่ผมตื่นแต่เช้าเลยนะครับ
<chuckles>
ก็เดือนนี้เป็นเดือนกุมภานะครับ ก็วันวาเลนไทน์นะครับ ผมก็เลยกับป้ารุ่งเนี่ยก็เลยว่าจะไปซื้อสตรอเบอรี่นะครับ ซึ่งเป็นหน้าของมันด้วยพอดีเลยใช่ไหม
เออแต่เราไม่ได้ขึ้นเหนือหรอกนะ
แต่เราไม่ได้ขึ้นเหนือนะขึ้นไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเดินทางไปที่ตลาดไทย
ใช่ อา
นะครับตลาดที่ถือว่าใหญ่มากไม่รู้ใหญ่ๆในประเทศไทยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ
<chuckles>
แต่ใหญ่จริงๆก็เดี๋ยวว่าจะเดินทางไปดูว่าตลาดผลไม้ที่มันเป็นตลาด
อยากเอามาฝากทุกคนเนาะ
ตามฤดูกาลเนี่ย
เออ
ของเขาเนี่ยใหญ่ขนาดไหนนะครับ
เออ
แต่จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าพีคมากเนี่ยต้องไปประมาณช่วงตีหนึ่งเพราะ เขาจะเริ่มเข้ากันนะครับ
ตอนนั้นยังนอนอยู่เลย
แต่ตอนนั้นตื่นไม่ไหวนะครับ
<chuckles> ผลไม้
ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับครับตลาดไทยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ใช่ไหม ตลาดแล้วถึงตลาดแล้วครับตลาดไทย ตลาดไทย 24 ชั่วโมง
กุหลาบวันนี้ต้องไปเหมากุหลาบเนี่ย ไป
ที่มือ ขายแต่ส้มนะครับ
อืม บรรยากาศบรรยากาศ อือหือ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเลยเดินไปเรื่อยๆเลยมีอะไรมั่ง อ๋อ อือหือ อือหือ เดินก็ได้นะหรือจะขี่รถก็ได้นะ โอ้มะม่วง มะม่วงมะม่วง โอ้ทุเรียนทุเรียน ทุเรียนสตรอเบอรี่นี่เลย ลำไย
นี่เข้ามาถึงตัวตลาดแล้วครับ ผมก็จอดรถตรงนี้กันนะครับ แล้วก็เป็นที่จอดรถตรงนี้ที่จอดรถ รถพ่วงข้างนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆตรงนี้ต้อง มาตอน ตีหนึ่งนะครับว่ามันจะเยอะมากนะครับ ที่เห็น พนักงานเขาเคยพูดไว้นะครับ แต่ผมคงมา ตอนนั้นไม่ไหวนะครับเพราะมันจะกลัวมันจะวุ่นวายแล้วมันจะลำบากนะครับ แต่จะเห็นว่า ตอนนี้ก็ โล่งๆเลยนะนี่ทาน6 โมงเช้า7 โมงนะ โล่งแล้วสตรอเบอรี่ ไม่เลย
สีแดงๆนี่คือสุกแล้วพร้อมรับประทานนะ
ไอ้ไซส์ใหญ่เลยนะลูกเบลเลอร์เลยอ่ะ
ใหญ่เริ่ม ใหญ่เริ่มเลยอ่ะ
เทียบกับนิ้วเนี่ยเทียบกับนิ้วลงยูนะ ลูกเบลเลอร์เลย
โอ้ชอบอ่ะใหญ่อ่ะน่ากิน
เออ เอออันนี้ไซส์วางสวยนะ80 บาทเอง ถูกมาก นี่พริกเกลือทำพร้อมเลย
มีพริกเกลือทำให้กินด้วย
<laughs> อืม
นี่
ลูกเล็ก
ราชินีสีแดงกับจิ๋ว
นี่ลูกหลิวนี่
จิ๋ว
ลูกเล็กมาก
อืม
อืม
ตื่นตาตื่นใจมาก
ตื่นตาตื่นใจไหม
นี่เกรฟฟรุต
อืม
เนี่ยลูกจิ๋วๆนี่ก็น่ารักนะ
จิ๋วๆอร่อยไหม
เออก็เข้มข้นนะ
เข้มข้นใช่ไหม
เข้มข้น
เหมือนกินสตรอเบอรี่ลูกใหญ่แต่เข้มข้นมันก็จะเปรี้ยวๆสิ
ใช่ มันก็ แล้วแต่คนชอบค่ะแล้วแต่คนชอบ
ถ้าลูกใหญ่ก็จะหวาน
มันก็มีเปรี้ยวๆหวานๆรส
อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
นี่เกรฟฟรุตค่ะเกรฟฟรุต
เกรปฟรุต อ่า
วิตามินซีสูงค่ะ
อืม
มาเป็นกระจาดเลย
เออ
กินชุ่มฉ่ำใจ
อ๋อมาเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะสวยมากเลย
อ๋อ ครับ
ผักสวยๆเลยโอ้เริ่มเทิมเลย
ลองดูสวย อันนี้จริงๆร้านมันจะแน่นมากนะแต่ตอนนี้คือโล่งแล้ว
นี่ เด็ดสุด
อะไรอ่ะพริกเกลือ
เกลือ อันนี้ที่เกลือบ๊วยใช่ไหมคะนะ
อร่อยไหม
เออมีก็มีทั้งบ๊วยนะมันบางคนก็ชอบกินเอาไปจิ้มบ๊วยนะ
มึงจะเอาไหม อ๋อ
เดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อยเลยสุดยอดเนี่ย
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
<laughs> ร้านนี้นะ
ระวังหลังนะลูก จ้าที่มาเมื่อวานสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะระวังรถข้างหลัง อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้มาถึงแล้วที่ร้านที่ สั่งไว้แล้วนะครับ เห็นไหมสตรอเบอรี่
อะไรอ่ะ
ลูกน้อยน่ากินทีเดียว
อันนี้คือมันยัง
ลูกมันจะขาวอย่างนี้จะอยู่ได้2 วันใช่ไหมแล้วมันก็จะแดง
ใช่ค่ะ ใช่ โอ
อ๋อเดี๋ยว
้ไหนขอดู
สอง
หน่อย
ใจไหม หนุนปลาลุงดิ
เนี่ย
เล็กไปเลย
แล้ววันนี้เราเอาไซส์อะไรไป
อันนี้คือไซส์จัมโบ้
ไซส์เบอร์ยักษ์เหรอ
สาวไซส์เบอร์ใหญ่เลยจัมโบ้เลย
จะอันไหนเบอร์กลางไหน180
อืม
ดูดิดูดิดูดิ เริ่มเลย
มันความแตกต่างอันนี้ลูกยักษ์อันนี้ลูก
อืม
ปกติ ตรงนี้ ปกติคนนิยมลูกแบบไหนครับป้า
แล้วแต่คนจะกินครับ แล้วถ้า ใช่จะเป็นทรงยาวๆสุดเลน
ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อสเวนเซ่น
ใช่จะเป็นทรงยาวๆอย่างนี้
อ๋อนี่คือทรงสเวนเซ่น
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
อยู่ร้านสเวนเซ่น
อ่า
<laughs> ไอติมไม่ใช่นะ
<laughs>
อันนี้เขาเรียก1080พันพระราชทานครับ
อืม
ครับผม
อ๋อแต่สวนพระราชทาน
1080พันพระราชทาน
ค่ะ
คือทรงนี้จะนิยมมาก
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเทียบกับที่ร้านก็คือไซส์กลาง
ใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีหลายไซส์ครับ
หนุ่ม
ไอ้ยักษ์นี่ไงดูตรงนี้ไงโอ้โห
อันนี้เบอร์ยักษ์
อ๋อนี่เบอร์ยักษ์
ใช่ มันจะมีหลายเบอร์
อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มนี้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือเบอร์ยักษ์แล้วก็อันนี้เป็นเบอร์พิเศษ
อันนี้กลุ่มนี้
แล้วก็อันนี้คือเบอร์จัมโบ้
เบอร์พิเศษนะ
แล้วก็เป็นเบอร์ใหญ่ จริงๆมันจะมีเบอร์จิ๋วด้วย เบอร์จิ๋ว เบอร์เล็ก เบอร์กลาง เบอร์ใหญ่
ที่ร้านไม่มีเบอร์จิ๋วใช่ไหมคะเบอร์
อืม
เบอร์จิ๋วหมดแล้ว
จิ๋วแล้ว อ๋อชอบมากเลย
ก็จิ๋วก็คือที่ป้าลุงจองไว้
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ป้าลุงไม่ได้จองเบอร์จิ๋ว
ใช่ ที่จองไว้คือเบอร์กลาง
เอาเบอร์กลาง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปวางเรียงทุกไซส์ได้ไหมอยากรู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหนอะได้ไหมคะเออเดี๋ยวเราหยิบ
ไม่ต้อง วางที่มือก็ได้ไม่เป็นไร
ที่มือก็ได้ค่ะ
อันนี้คือเบอร์จัมโบ้
นี่จัมโบ้นะเดี๋ยวก่อน
จัมโบ้อันนี้คือเบอร์ใหญ่ ไซส์มันก็จะไล่เลี่ยงกันนะครับ อันนี้เบอร์ใหญ่
โอ้น่ารัก
อันนี้คือเบอร์พิเศษ
โอ้
โอ้โหดิ
แล้วก็อันนี้คือ
จัมโบ้
นี่คือเบอร์ยักษ์
ล้นมือแล้วโอ้
อันนี้คือเบอร์ยักษ์
ล้นมือทีเดียวเลยเนอะ
กัดทีเดียวชุ่มฉ่ำเลยแล้วปกติเขาทานนี่ถ้าเกิดสีขาวนี่คือยังไงคะ
สีขาวพวกนี้ก็จะสุกขึ้นครับ
อ๋อสุกขึ้น
ใช่วันนี้มันยังไม่ขึ้นสี
อ๋อถ้าเก็บไว้ใน
เก็บปกติเลยครับ
ตู้เย็น
ก็คือวางไว้ปกติเลยไม่กี่วัน
อันนี้คัดพิเศษใช่ไหมจัมโบ้พิเศษ
ใช่ครับ อันนี้คือเบอร์ยักษ์ครับ อันนี้คือจะไซส์นี้ ใช่
คือความน่ากินก็อยู่ที่แต่ละท่านแล้วล่ะว่าจะกินยังไง
ใช่ แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบลูกเล็กบางคนก็ชอบลูกใหญ่
อันนี้เบอร์ จัมโบ้ นี่จัมโบ้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้จัมโบ้
อันนี้ก็เบอร์กลาง
เบอร์กลาง
อันนี้คือเบอร์ใหญ่ เนี่ยไซส์มันจะไล่เลี่ยกัน
โอ้โหพ่อค้าจะจำได้เลยนะว่าไซส์ประมาณใกล้เคียงกัน
ครับ
แต่สีอันนี้คือสีปกตินะมันต้องรอ2 วันประมาณวันสอง
วันหนึ่งก็ขึ้น
วันเดียวก็จะแดง
ใช่ครับ วันหนึ่งก็ขึ้น
แดงสวยเลยสตรอเบอรี่เลย
ใช่ครับ วันหนึ่งก็ขึ้นสีแล้วครับ สตรอเบอรี่ไทยสุกไวครับ
ชื่นอย่างนี้เลย ขอจับนิดนึง มันจะเก๋ไก่มาก
นี่ผู้หญิงจะชอบมากค่ะ
ใช่
คือ
ลงอยู่เฉยๆเพราะมันเปรี้ยวรู้สึกว่ามันเปรี้ยว
พอจิ้มพริกกับเกลือมันก็คง
แต่มันกำลังแซ่บอะตอนจิ้มพริกเกลือ
ใช่แซ่บ
ก็โอเคอันนี้คือร้าน พรเทพนะครับนี่
ชื่อร้านพร
ร้านสตรอเบอรี่พรเทพครับ
นี่คือเรามา
ที่มาเพราะว่า สมองเมื่อวานเรามาดู แล้วเขาจะมาซื้อสตรอเบอรี่ว่าป้าลุงอยากซื้อแล้วก็ซื้อเป็น ของขวัญของฝากเป็นวาเลนไทน์ให้เพื่อนๆนะครับก็เลยตามมาดูก็เลย
เออ ให้เพื่อน
ขอโอกาสถ่ายรูปเลย
แต่น้องก็บอกให้มาตั้งแต่ตีหนึ่ง
ถ่ายคลิปเลย แต่จริงๆน้องหน่อยมาตีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ของมาตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งครับ
แต่ไม่ได้ถ่ายนะตีหนึ่ง
ครับผม
เลยมาประมาณนี้ก็ยังพอ
<laughs> ตื่นไม่ไหว
ถ้าเที่ยงคืนตีหนึ่งก็จะพลุกพล่านกว่านี้ของจะเยอะกว่านี้ใช่ครับใช่
คือวุ่นวายมากใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เห็นบางตลาดเขาก็ยังวุ่นๆอยู่
ใช่ครับ
ก็เลยโอ้โห มีรถ ซาเล้งอะไรวิ่งกันวอกเลย
ใช่ใช่ ส่วนมากเขาจะซื้อของไปขายกัน
เอ
ช่วงเช้ามืด
อ โอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วซื้อของแล้ว
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ อันนี้ก็คือ พรุ่งนี้ก็สามารถเก็บไว้ได้อีก ได้อีก2 วันนะครับ
อันนี้อันไหนคือของป้าคะเนี่ย
ของพี่เนี่ยครับ
ของป้าคืออันนี้
อันนี้
ตัวนี้ใช่ที่เก็บไว้ให้ก็คือพรุ่งนี้มันก็จะพรุ่งนี้สีอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นสีอย่างนี้
อ๋อ
ก็จะแดงขึ้นสีขาวๆอย่างเงี้ยนะสีแดงก็จะก่ำขึ้นหน่อยสีแดงก็จะก่ำเป็นแดงก่ำขึ้นมาอีกหน่อย
อืม
ครับผม
อืม
ครับ อันนี้ใบก็ปิดไว้ก็ได้ครับปิดไว้
มันคือใบสตรอเบอรี่
ใบสตรอเบอรี่
ใบสตอครับ ส่วนเขาจะทำมาให้อย่างนี้ใบสตอใบตอง
หนึ่งเซตใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือหนึ่งเซตเลย
หนึ่งเซตเนื้อ
แล้วสตรอเบอรี่ก็จะวางเป็นชั้นๆ
ใช่ครับ
อื
เนื้อสี
ม
ก็จะเขินเนาะ อันนี้ค่ะคนที่แบบว่า ไม่ได้
อันนี้โบแพ็ค
ว่าอันนี้ที่เป็นกล่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอบอกแพ็คเป็นกล่อง ลุง มาเป็นกล่องอ่ะ
ฮะ
อันนี้คือเราแพ็คให้แล้วเราก็ใส่กล่องให้
อ๋อ
โอ้โห น่ารักที่สุด
ว่าเอามอเตอร์ไซค์วันนี้มาเช่ามามอเตอร์ไซค์มา
เอามอเตอร์ไซค์มาโอ้ ว้า
อ๋อ
พรุ่งนี้ก็จะขึ้นสีพรุ่งนี้ก็จะเป็นสีแดง
อย่างนี้
ว้า
ใช่
เอาสีงามๆไป
ค่ะ
ต้องเป็นสีขาวไปว่าเพราะว่าพรุ่งนี้มันก็จะแดงขึ้นครับผม
อืม
เพราะว่าถ้าสีแดงนั้นมันคือสุกแล้วไงมัน
ต้องแช่ตู้เย็นก่อนไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องครับ
วางไว้อย่างในกล่องก็ได้
วางไว้อย่างนี้เลยครับอย่า
ปกติเลยค่ะ
อย่างนี้เลย
ให้มันโดนลมครับแล้วเราก็ปิดกล่องไว้
อ๋ออย่าให้โดนลม้
คือพรุ่งนี เราจะใช้เราค่อยเปิด
อืม
ใช้
อ๋อถ้าโดนลมจะสุกเร็ว
ใช่ครับโดนลมมันจะเหี่ยวไว
อย่างเงี้ยเมื่อเช้าเนี่ยที่หน้าร้านอ่ะเวลาโชว์อ่ะโชว์สีขาว
อ่ะ
พอโดนลมโดนมากๆอ่ะแดง
อ๋อก็เลยอบไว้อย่างนี้ให้
อ๋อ
ครับผม
นึกว่ายิ่งอบยิ่งสุก นึกว่ายิ่งอบมันยิ่ง
คิดว่ายิ่งอบยิ่งสุก
ไม่ค่ะ
<laughs> บ่มบ่ม
ก็เลยนะ
ยิ่งโดนอากาศยิ่ง
อ๋อ
แรง
อ๋อแต่ว่าต้องเปลี่ยนด้วยอย่างนี้ก่อน
อย่างนี้นี่
อย่างนี้คือจะอยู่ได้นานครับ
ที่เหนือน่ะอากาศเย็นเขาจะส่งสีขาวมาเพราะว่าอะไรเรารถส่งเนี่ยรถจะขยมออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ
พอสีขาวน่ะมันจะดิบหน่อยแล้วก็แข็งหน่อย
ืม อืม
มันจะห่ามหน่อยพอมาถึงนี่ก็ออกสีส้ม
อ่า
อืม
เราเข้าใจผิดมาตลอดเลยเราก็วางเปิดไว้ใหญ่เลยเราไม่ให้มันอบกลัวมัน
ไม่
คือถ้าแดงเกินถ้าสมมติไปซื้อที่สวนแดงเกิน
ซื้อรอบที่แล้วมาจับแบว
สมมติถ้า
<laughs> ทำไมมันตกเร็วจัง
ไปที่สวนแล้วก็ซื้อแบบแดงๆเลยก็คือส่วนมากจะได้กินเป็นน้ำจะเละเลย
กินไม่ทัน เละใช่ใช่
ใช่ ต้องเลือกสีขาวสีส้ม
ถ้าแดงเลยคือระยะสุดท้ายของสตรอเบอรี่แล้วอะค่ะ
ถ้าแดง
แต่มันอร่อยสุดใช่ไหมตอนมันแดง
ใช่สตรอเบอรี่ที่แท้จริงต้องกินสีแดงดำนะคะไม่ใช่สีนี้
ใช่ครับ
เพราะสีแดงดำก็จะหอมเป็นสีที่สุกสตรอเบอรี่
สีแดงดำ
อ๋อ
หอมหวานต้องสีแดงแดง
อืม
อ๋อ
ค้ำๆค่ะ
อืม
อารมณ์มะม่วงสุกปากตะกร้ออะ
ฉ่ำ
ฉ่ำๆใช่จะถ้าเป็นสีอย่างนั้นนะสีแดงๆมันจะหวาน
มันเป็นระยะสุดท้ายของสตรอเบอรี่ใช่ไหมแต่อร่อย
ใช่ครับ ใช่
อืม
เวลาเราทานอ่ะเห็นสีขาวเราก็ไม่หยิบหรอกเราต้องหยิบสีแดงๆให้มันเงาเงา
อืม วันนี้มารับสตรอเบอรี่กลับบ้าน
<laughs> นี่ค่ะ
ไปได้ไหมเนี่ย
นะได้อยู่เออนั่นเงี้ย
ใช่ใช่
เออได้เลยสบายมาก โอเคไหม
ครับผม
นี่โอเคสตรอเบอรี่กลับบ้าน ขอบคุณค่ะ
อืม เออเอา